ดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทวนความหลังกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ครบหนึ่งปีแล้วนะฮะ ปีที่แล้วเราก็ยังประชุมที่
Give you a brief introduction of the project.
กระทรวงพลังงานและบ่อแร่อยู่นะฮะ ช่วงธันวานะครับ ธันวาปีที่แล้วนะฮะ
Today's report will consist of seven chapters. Chapter one is project overview, and the second part is the project investigation. The third is civil engineering facilities, and the fourth is hydromechanical and electrical mechanical equipment, and the next one is construction plan, and the sixth is proposed economic analysis. And final, we'll give our my honor.
นะครับ ปีที่แล้วเราก็ช่วงปลายปีนะครับ ก็มีประชุมร่วมกับกระทรวงพลังงานและบ่อแร่นะครับ ก็มีร่วมกับ บี ดี แอล ด้วยนะ แล้วก็ทางหน่วยงานภาครัฐของสารวันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปเมื่อปีที่แล้วนะ ช่วงธันวานะครับ นะ นี่ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งปีนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็วมากนะฮะ หนึ่งปีผ่านไปนะครับ ไวเหมือนโกหกนะครับ นะ ช่วงปลายปีนะครับ ก็คง Feasibility โครงการใหม่เราก็คงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อประสานร่วมกับทีมงานจีนเราต่อนะฮะ ดังนั้นถ้ามีข่าวสารข้อมูลอะไรอัปเดตผมก็จะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ